ครับวันนี้นะครับ วันนั้นก่อนผมไปเดินเล่นพันทิพย์งามวงวานนะครับแล้วก็ปกติผมก็จะมีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์หมอดูทั้งไพ่ยิปซีเลขทักษะโหราศาสตร์ไทยแต่มาเจออันหนึ่งผมอึ้งมากนะครับก็คือ วิชาเลข7ตัวยกกำลังสองปกติเท่าที่เราเรียนรู้นะครับใครที่เคยศึกษาด้านนี้เลข7ตัวก็คือดูวันเดือนปีเกิดแล้วก็ทำนายฐานทั้งฐานก็คือกำลังพระเคราะห์ที่ใต้ฐานนี่เรียกว่าเลข7ตัว4ฐานแล้วก็มาเสร็จแล้วก็มาประยุกต์มาอีกขั้นก็เป็นอีกขั้นหนึ่งตามตำราของอาจารย์เทพสาริกบุตรก็คือแล้วก็ออกมาเป็นเลข7ตัว9ฐานแต่นี่เลข7ตัว9ฐานยกกำลังสองผมก็ทำอึ้งเลยให้ตำราไหนนะผมว่าผมเป็นกูรูที่รู้ศาสตร์แทบทั้งปวงผมเลยต้องเข้าไปคุยกับเขาและเชิญท่านมาออกรายการในวันนี้นะครับและที่อึ้งไปกว่านั้นก็คือ บอกว่าได้เรียนมาจากนิมิตและทดสอบมาแล้วผ่านนะครับนั่นที่ผมกำลังพูดถึงก็คืออาจารย์ยศวัฒน์ สุภัทร์ขจรนะครับท่านผู้ชมก็สามารถ SMS มาช่วยผมพูดคุยถามคำถามโดยพิมพ์ข้อความของท่านที่ต้องการรู้นะครับส่งมาที่ 4642605 นะครับ 4642605 นะครับแล้วก็ตอนนี้อาจารย์อยู่กับผมนะครับอาจารย์ยศวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจริงหรือเปล่านะครับว่า เก้าฐานยกกำลังสอง มาจากนิมิต
จริงครับ
ขออาจารย์ก่อนขอประวัติตามแพทเทิร์นนิดนึงนะครับว่าอาจารย์เป็นใครมาจากไหนนะครับดูหน้าตาเหมือนนักธุรกิจมากกว่าจะมาเป็นหมอดู
ใช่ครับ เมื่อก่อนผมค้าขายอยู่ต่างจังหวัด อยู่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ เป็น เปิดร้านค้าค้าขายขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปขายของหลายๆอย่างครับสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี ครับผม
แล้วก็มาสนใจเรื่องวิชาดูดวงก็ซื้อหนังสือต่างๆมาอ่านเขียนตามหนังสือนะฮะเรียนจากหนังสือ
ทำไมแล้วมาประกอบอาชีพยังไงทำค้าขายเสื้อผ้าก็ดีอยู่แล้วเนาะ
ก็เราสนใจคืออย่างนี้
ครับ
มีคนหลายคนเนี่ยเข้ามาซื้อของในร้านเราก็มาตีสนิทนะว่าในห้างอย่างนี้ดีนี่แล้วก็วันหลังเขามาขอ เซ็นสินค้าไปจำนวนหนึ่งเราก็ให้เชื่ออกเชื่อใจเขาไปให้เขาไป
เงินเชื่อ
แล้วก็เจอบ่อยๆที่ว่าหายต่อมไปเลย ผมก็มาคิดว่าเอ๊ะ มันยังไงกันแน่เราจะทำไงนะให้เรารู้จักหน้าคนและรู้ให้ดีขึ้น ซื้อตำราโง่เฮงมาอ่าน
โง่เฮง
แล้วก็ตำราเลข7ตัวมาเรียน ก็พยายามจะให้รู้หลายๆอย่าง
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความจริงอย่างที่เขาบอกว่า คนผมหยิกหน้าก็คอเอียงอะไรครบไปแล้วผมเห็นเป็นความจริงนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากศึกษาให้ลึกขึ้นไปก็ซื้อตำรามา เลข7ตัวก็มาทำกันเองเขียน
โอเคไม่แปลกนะนี้ไม่แปลก
ว่า ครับไม่แปลก
ไม่แปลกแล้วมาแปลกตรงที่มาเป็นเก้าฐานยกกำลังสอง
มันแปลกตรงที่ว่า
ครับ
ผมทำเลข7ตัวไปเนี่ย ก็มันมีติดขัดหลายอย่างบางอย่างเราก็ไม่สามารถจะเจาะลึกได้แล้วก็เคยได้ยินคนก็พูดที่ผมกระทบใจมากเลยเขาพูดว่าเฮ้ย7ตัวเนี่ย มัน
ไม่แม่นหรอก
ไม่แม่นหรอกมันต้องดูดวงจากราศี
คนเกิดวันเดือนปีวันเกิดวันเดือนปีเดียวกันมันก็ทำนายเหมือนกันเพราะตั้งฐานเหมือนกัน
เออ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
คำถามโดนเนี่ยนี่โดน
ผมเจอแบบนี้ผมเจ็บปวดจริงๆแต่ผมไม่ถอยผมก็พยายามศึกษาแล้วผมไปได้อาจารย์ซึ่งเขาเป็นพระธุดงค์อ่ะเขาสอนผมเลข7 ตัวเนี่ย
ไปเจอที่ไหนครับ
ก็เจอที่นู่นแหละที่สุราษฎร์เลยแหละครับ
สุราษฎร์
แล้วก็เขาจดคาถาให้ผมชุดหนึ่ง ฮารีพิเภกบิดาแห่งเลข7ตัวโปรดจงไขหัวให้ลูกทำนายทายแม่นฮารีกิตนะกิตนะฮารีลามลามลามฮารีฮารีผมก็เลยกลางคืนนั้นผมนอนไม่หลับหลายคืนนะ
นี่คือบทสวดคาถาแท้ๆเลยเหรอครับง่ายๆอย่างนี้เลย
กับเกี่ยว ง่ายๆเกี่ยวกับเรื่อง
เชิญเทพลงมาช่วย
เลข ไม่ใช่เชิญเทพเป็นเลขโดยตรง
ครับ
คือผมยังไม่รู้เรื่องตอนนั้นเรื่องเทพเรื่ององค์ผมก็ไม่รู้หรอก
ครับ
ผมศึกษาแต่เรื่องนี้มาแล้วก็ผมก็ท่องก่อนนอนก็ท่องท่องจนลืมหลับไป นอนไม่หลับ 2-3 คืนก็มีอยู่ช่วงหนึ่งมันก็เกิดนิมิตขึ้นมาในตอนที่ผมหลับอ่ะ เองต้องทำอย่างนั้นเองต้องทำอย่างนี้ดิผมแต่ว่าผมจะไม่บอกรายละเอียดนะผมก็เลยได้สูตรกำลังสองขึ้นมา ซึ่งสูตรกำลังสองมันเจาะได้
แล้วรู้ไหมใครคือเสียงคนนั้นอาจารย์นั้นเทวดาองค์นั้น
<laughs> ผมความรู้น้อยเลยเรื่องนี้มันเป็นนิมิตเป็นภาพเป็นเสียง
มีเสียงเข้ามาเลยเหรอ อ๋อครับ
ภาพก็เลือนลางเป็นเสียง
อืม
แล้วก็ เมื่อผมใช้เลขกำลังสองผมสามารถเจาะอะไรได้ลึกๆเคยมีลูกค้าคนหนึ่งมาดูดวงนะฮะ พอผมตั้งดวงปุ๊บ แต่เราโดยมารยาทเราจะไม่พูดก่อน ถ้าพูดสามีนอกใจเราจะพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาจะทะเลาะกันเราบอกรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยหวานนะความรัก เขาบอกหวานกับผีอะไรนะ
อืม
หนูรู้ว่าผัวหนูมันต้องมีกิ๊กแน่แต่หนูยังจับไม่ได้เขาถามงี้
อืม
ผมเลยลงเลขกำลังสองปุ๊บ
มีกิ๊กแน่นอน
เล ขมันโยงไปที่ทาสา
อืม
กำลังสอง
มีน้อย
แล้วมันก็โยงไปที่ทาสาไอ้ทาสีเจาะตรงเลย ผมบอกว่า น่ากลัวจะเป็นลูกน้องของคุณน่ะที่คือสามีก็ทำงานเป็นเจ้าของกิจการอย่างหนึ่งแล้วก็มีผู้หญิงน่ะเป็นเสมียนหรือเป็น
อาจจะเป็นเลขาเสมียนอะไรแถวๆนั้นนะครับ
เลขาอะไรทำนองนั้นนะ เขาบอกโอ้ผมบอกเนี่ยน่ากลัวคนใกล้ชิดเขาน่ะที่ทำงานอยู่กับเขาเขาบอกโอ้โหใช่เลยหนูสงสัยแล้วหนูไปหาสามีล่ะอีนางนี่หลบหน้าทุกทีพูดอย่างเงี้ย
อืม
หลบหน้าหนูทุกทีเลยหนูก็สงสัยมานานแล้วแต่ก็พูดไม่ถูก
เข้าหน้าไม่ติด
ผมก็เลย พอเขาพูดอย่างนี้ผมเลยบอกใช่แล้วอย่างนั้นถ้าเขาไม่พูดผมจะไม่ตอกย้ำนะเพราะเดี๋ยวครอบครัวจะแตกแยกเดี๋ยวทะเลาะกัน เขาเลยตอกย้ำมาเลยว่าใช่แล้ว
อืม
ไม่กี่วันเขาสืบได้ ทุกอย่างเป็นความจริงทั้งหมด
ครับ
แล้วมีอีกหลายอย่าง
ครับผมก็ถือว่า ใช้ได้เลยใช่ไหมจากที่ได้จากนิมิตนะครับแล้วจากสุราษฎร์มากรุงเทพได้ไงผมไปเจอท่านที่พันทิพย์ได้ยังไง
น่าฮะ
เมื่อกี้ยังเล่าว่าอยู่สุราษฎร์กี่ปีที่แล้วแล้วตอนนี้มาอยู่พันทิพย์กี่ปี
ก็มีอยู่ช่วงผมรู้ว่าผมยังทำธุรกิจผมยังค้าขายอยู่ตอนนั้นนะ
ครับ ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าการค้ามันชักจะไม่ดีแล้ว ผมก็ชักไม่ดีแล้ว แล้วก็พูดจริงๆการค้าผมล้มเหลวอะ ผมก็เลยเลิกกิจการ แล้วก็หันมาเอาดีทางนี้เลย คุณแม่ผมบอกนะ
ครับ
เขาบอกเขาเรียกผมอ่างนะอ่าง จะเอาทุนสักก้อนแม่ใช้ทุนไปค้าขายอีก ผมบอกแม่เอาแม่ผมทำดูดวงแล้วมันสนุกวันวันเจอผู้คนแปลกๆเดี๋ยวคนนู้นมีกิ๊กเดี๋ยวคนนู้นมีปัญหาไอ้นั่นไอ้นี่
ไม่เครียดตามกับเขาหรอครับ
เมืองใหม่ๆเครียดตามกันแต่ยังพยายามทำใจเลย ก็เลยผมก็เลยเอาดีทางนี้เลย
แล้วก็มาอยู่ที่พันทิพย์งามวงวาน
อยู่ที่พันทิพย์ครับ
นะครับอยู่ตอนไหนบ้างท่านผู้ชมเบอร์โทรนะครับโทรไปนัดได้เบอร์โทร086นะครับ612 7994ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
086 612 7994อยู่วันไหนบ้างครับตอนนี้ได้ครับบริการ
ผมอยู่ทุกวันแหละครับนอกเสียจากว่ามันจะมีงานจรเช่นมีคนโทรมาเรียกให้ไปดูฮวงจุ้ยผมดูฮวงจุ้ยด้วย หรือไปทำงานนอกสถานที่ก็ถึงจะหยุดแต่ปกติจะไม่หยุด
ครับ ก็สนุกกับตรงนี้
ครับสนุกมาก
ครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะเป็นระดับอาจารย์อยากจะสนใจในวิชา นะครับ9ฐานยกกำลัง2เนี่ยอาจารย์ในนิมิตเขาห้ามสอนไหม คนบอกอย่างผมอยากเรียนรู้เนี่ยอาจารย์จะสอนไหม
ผมคิดว่า ผมเคยตั้งปริยานว่า
จะขอ เบรกนิดนึงนะครับโทรศัพท์
เคยตั้ง เอ้ย
โทร นะครับโทรศัพท์
ผมเคยตั้งปริยานไว้ว่า ผมเคยสอนที่บอกตรงในพูดจริงๆเลยสาบานได้เลยผมสอนฟรีไป7 คน
เป็นอย่างไรบ้าง
นี่พูดต่อหน้าพระเลยสอนจริงๆเนี่ย
ครับ
ทีหลังผมโดนทรยศ
คือ
คือว่าผมตอนนั้นผมยังค้าขายอยู่ผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพเขาก็ไปดูเป็นอาชีพเขาเก็บค่าหัวคนละ200ดูดวงและคนนั้นบอกเอ๊ะ ฉันเห็น เธอไปนั่งเรียนกับอาจารย์ยศเนี่ยที่ร้านขายผ้านั่นแหละ เฮ้ยไม่ใช่ผมไปคุยเฉยๆอาจารย์ยศไม่มีอะไรหรอกผมเรียนจากปู่ผมก็พูดอย่างเงี้ย
อาจารย์ยศมา
แล้วผมเจอหลายครั้งเลยนะไม่มีอะไร
อ้าวในดามบัตรอาจารย์บอกว่าสอนนะ
คือสอนยังไม่ถึงแล้วไอ้กำลังสองยังไม่ได้สอน
อ๋อสอนเบื้องต้นสอนวิชาการดูโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับสำหรับทุกคนที่สนใจนะท่านผู้ชมทางบ้าน
ยังไม่ได้สอนครับ
นะสอนทางไปรษณีย์หรือทางโทรศัพท์ไหม
สอนโดยตรงเลยครับ
ครับผม
ใส่ไปที่พันทิปได้เลย
ก็โทรปรึกษากันนะครับว่าอาจจะมาเรียนกี่วันจบอ่ะเรียนสอนอะไรบ้างครับอาจารย์
ไม่เกิน1 เดือนจบคือผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไม่
วิชา
จากการที่ไม่รู้ความหมายของดาวต่างๆก็สอนให้รู้จากความหมายของดาวต่างๆแล้วก็สอนให้ตั้งเลขดูด้วยเราไม่ได้สอนกอไก่ขอไข่นะสอนให้ดูเป็น ดูดวงเป็นอ่างดูถูกภายใน1
หนึ่งเดือน
เดือนรับรองดูเป็น
ต้องเรียนทุกวันหรือเปล่ายังไงครับ
แล้วแต่เขาสะดวกครับเพราะเราไม่ได้เปิดเป็นห้องเราสอนตัวต่อตัว สอนตัวต่อตัว
ค่าเรียนแพงไหมครับท่าน
ก็มีหลายระดับครับแค่ 3,000 5,000 10,000
อ๋อนะครับ
เป็นระดับระดับ
นะระดับละ1 เดือน
ไม่ใช่ฮะ คือคอร์สหนึ่งอ่ะก็ไม่เกิน1 เดือนต้องเรียนเป็น
ครับ
เรียนแล้วเรียนเป็นเรียนนะถ้าคุณเรียนไม่เป็นผมคืนเงินให้คุณ
ครับผม
ยินดีคืนเงินที่พูดตรงๆที่จริงมันมี4
ก็มี สามคอร์สขั้นสูงขั้นต่ำขั้น
คอร์ส
ครับ
แต่ว่าเรา
ขั้นอะไรอีกกัน สูงกลางต่ำ <laughs> ขั้นเบื้องต้นขั้นกลางและขั้นสูง
ขั้น special
ขั้นประสบการณ์
ครับ
นะครับผมตั้งให้ดีกว่า
แต่รับรองว่าทุกคนที่เรียนแล้วต้องไปประกอบอาชีพได้
นะครับ
ไม่ได้สอนให้อ่านกอไก่ขอไข่ ไปท่องอัตตาหินะอะไรไม่ใช่ สอนกันดูจริงๆเลย สอนประสบการณ์จริงๆที่ผมสั่งสมมานานแล้ว
ท่านผู้ชมนะครับช่วยผมตั้งคำถามนะครับท่านคุณข้องใจและอยากจะรู้คำถามแล้วก็ SMS มาพูดคุยนะครับ 4642605 นะครับช่วยกันถามคำถามนะครับวันนั้นจะได้เจอต้นตำรับวิชานี้นะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ของจากอาจารย์ นะครับอาจารย์แก้วนะครับสายยานบารมีท้าวเวสสุวรรณยังอยู่เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ 023120421 ขอให้ท่านโทรติดแล้วกันนะครับถือว่ามีบุญบารมีร่วมกันเพราะโทรติดยากเหลือเกินนะครับ 023120421 นะครับให้เลือกหนึ่งอย่างนะครับมีองค์ นะครับองค์สาริกาองค์ปู่ พระพิฆเนศและปู่จตุรทิพย์นะครับเป็นปู่ฤาษีนะครับท่านพร้อมรับสายสดไหมครับผมต้องทดสอบวิชาด้านละนะครับพอผมพูดปุ๊บให้วางสายปั๊บมาทันทีเห็นไหม
ครับครับ อืม
สั่งได้สั่งได้เทวดาสั่งได้
อืม
นะครับ อ่ะท่านอยู่ตรงไหนของพันทิพย์งามวงวานชั้นไหนตรงไหนเดี๋ยวโอ้โหเดินหาตั้งแต่ชั้น1ผมก็จะติดอยู่ S&P McDonald ชั้น2ก็จะเป็นขายเครื่องเสียงร้าน C1
ครับ
ชั้น3ก็ศูนย์พระเครื่องแล้วผมจะไปหาท่านตรงไหนอ่ะ
อยู่ชั้น6ครับ
โอ้โห
ชั้น6โซนดี
โซนดีจะรู้จักไหมนี่เอาอะไรเป็นหลักๆ
แล้วก็ผมอยู่เยื้องกับเสาดี25
มันคือเป็นชั้นอะไรชั้นที่มี
คือว่าเขามันมี A มี B ที่เสา
ใช่ชั้น food center ไหม
ไม่ใช่ชั้น6ฮะ
ขึ้นไปอีก เป็นพวกที่เป็นตลาดนัดเป็นอะไรตรงนั้น
เป็นตลาดนัดตลาดนัด
คุณนันรอสายอ่ะรับสายอย่าให้รอ นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาจากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพแถวไหนครับ
แถวประเวศ
วันนี้ตรงใจไหมครับได้พบกับอาจารย์ต้นตำรับวิชานะครับ
ค่ะ
9ฐานยกกำลังสองนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ยศวัฒน์นะครับมีคำถามไหมครับให้เลือกองค์พระก่อนจะเลือกองค์ ทำงานอาชีพอะไรครับ
อ๋อทำงานบริษัท
บริษัทนะครับก็ตัดองค์ สาริกาทิ้งดีกว่าผมก็ว่า ท้าวเวสสุ ปู่พระพิฆเนศหรือฤาษีจตุรทิพย์ดีครับ
อ๋อขอเป็นปู่
นับถือองค์ไหน ปู่ฤาษีนะครับ
ค่ะ
โอเคคุยกับอาจารย์ยศวัฒน์เลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
จะถามเรื่องโชคลาภ
ถามเรื่องโชคลาภ
<laughs> เมื่อกี้ได้ดูเทปที่แล้วไหมครับว่าวันท้าวเวสสุวรรณให้เลขมงคลอะไร
ไม่ อ๋อดูค่ะ
โอเคอย่าบอกไปนะเดี๋ยวเลขเลื่อน
ถามเรื่องโชคลาภนี่ ผมคงตอบไม่ได้จริงๆขอยอมรับ
ถามดวงชะตาท่านเองดีกว่ามีโชคไหมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คุณเกิดวันอะไรครับ
เกิดแบบวันอังคารแต่ตอนเช้ามืด
เขาเรียกวันจันทร์ต้องใช้วันจันทร์นะก่อน 6 โมงเช้าต้องเป็นวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะวันจันทร์ ที่ 5
คุณ ครับเคยสังเกตไหมฮะ
พฤศจิกายน
เคยสังเกตไหมว่าบริเวณท้องคุณมีไฝด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
ถูกต้องใช่ไหม
ค่ะมีค่ะ
ตาเห็นไหมครับแม่น
คุณอายุยังไม่ถึง30แล้ว
ครับ
อายุเกือบ50แล้ว
โอ๊ยตายผมผิดถนัดเลย
เสียงยังเด็กมากเลยนะครับ
เสียงคุณเด็กจริงๆหมอยังผิดเลยนะเนี่ย
เกิด 05ค่ะ
ฮะ
05 ครับ
เกิด 05
05 เหรอ
05 เดือนพฤศจิกายน
หมอหน้าแตกหมอหน้าแตกเลยเนี่ยแหละคิดว่าคุณยังเด็กอยู่
เดือนพฤศจิกายน วันอังคาร
ค่ะ
คืนวันจันทร์
แล้วก็คุณเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่5ถ้าเป็นวันจันทร์นะคะ
เดือนอะไรฮะเดือนอะไร
เดือนพฤศจิกายน
ก็เป็นเดือน12 ครับ
ไม่เป็นไรแค่นี้ได้แล้ว หลังวันเกิดคุณจะดวงดีนะครับ
ค่ะ
คุณจำคำที่ผมพูดไว้
ค่ะ
แล้วห้ามปฏิเสธห้ามคิดว่าไม่ดีนะ
ค่ะ
ผมบอกว่าคุณจะดวงดีคุณจะไปคิดว่าหมอนี่พูดอะไรไร้สาระดวงเราไม่ดีหรอกไม่ได้นะ คุณต้องเชื่อว่าดวงดี
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วคุณจะดวงดีจริง
ค่ะ
ๆครับหลังวันเกิดนะครับ
ค่ะหลังวันเกิด
ครับ
แล้วช่วงนี้ดวงเขาเป็นไงครับเรื่อยๆหรือว่าไม่ค่อยดี
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คงจะมีปัญหาเครียดเรื่องงานนิดหน่อย แล้วก็รายจ่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช้เงินมาไม่ค่อยพอจ่ายรู้สึกจะไม่ค่อยเหลือเลย
ค่ะ ค่ะใช่
ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็ต้องอดทนหน่อยนะครับอดทนอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
หลังวันเกิดจะดีขึ้น
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางสายนะครับทิ้งเบอร์ไว้หลังไมค์นะครับว่า
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เรื่องขององค์พระฤาษีจตุรทิพย์นะครับที่อยากได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ท่านผู้ชมขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ 023120421 นะครับเตรียมพร้อมนะครับหรือโทรไม่ติด SMS มาพูดคุยกันนะครับ 4642605 นะครับนี่อาจารย์ยศวัฒน์ สุภัทร์ขจรนะครับที่ผมเอานำบัตรมาจากพันทิพย์วันนั้นเป็นผู้ที่ค้นพบเลข7ตัวสูตรใหม่9ฐานยกกำลัง2นะครับก็สอนนะครับเรียนประมาณ1เดือนประกอบอาชีพได้ไม่เน้นท่องจำเรียนจากดวงจริงแต่ด
ไม่ท่องฮะไม่ท่อง
วงจริงนี่ส่วนใหญ่ไม่มาเปิดเผยตรงนี้
คือเรา มีดวงตัวอย่างให้เขาดูเลยว่าเกิดวันนั้นอย่างนี้เป็นไงเนี่ยแล้วก็อย่างดวงมิตรชัยบัญชาทำไมถึงตกเครื่องบินเสียชีวิต หรือดวงเลดี้ไดอาน่าทำไมรถชนอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่ามี case study
ครับ เราจะมีดวงจริงให้ดูให้ศึกษาไม่ใช่ตั้งดวงสมมุติมา
ครับ
วันจันทร์อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่กันนะเอาดวงคนจริงๆมามีประวัติจริงๆให้คุณดู ครับ
แล้วทำไมเขาต้องตายวันนั้นอะไรเงี้ยมันมีเหตุผล
ใช่ครับใช่คือในตัวเลขเราจะบอกหมดเลขกำลังสองนี่บอกได้หมด มันจะเจาะลึกเลย
นะครับคนแถวนี้ก็บอกอยากจะเรียนกันแล้วนะครับ 086-612-7994 นะครับ 086-612-7994 อยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้น 6 นะครับ อย่าลืมนะครับอยากสนใจจะไปเรียนวิชาเลข7ตัว9ฐานยกกำลัง2หรือจะนะครับหรือว่าแต่ต้องเรียนแค่ ระดับเบื้องต้นหรือจะไปดูดวงครั้งเท่าไหร่
แค่200เท่านั้นเองนะครับ
โห
ถูกมากครับ
ระดับอาจารย์ผมให้ไปเลย10,000นะครับ แต่ว่าถ้าดวงฮูดวง ตั้งศาลตั้งฮวงจุ้ยก็คงได้
นั่นต้องแพงหน่อยครับ
ต้องแพงหน่อยว่าออกนอกสถานที่นะครับเอามีสายเข้ามาผมคุยกันโมมากกันละคุณศิริรัตน์สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมจากจังหวัดไหนครับ
สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณเนอะสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสุพรรณ พูดคุยได้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนให้เลือกพระอ่อนชอบทำการค้าทำอาชีพอะไรครับ
อ๋อทำหนังกลางแปลงค่ะ
หนังกลางแปลง
<laughs> ดี
เอาพระพิฆเนศดีไหมหรือว่ามีเยอะแล้วหรือจะเอาปู่ฤาษี
ดีค่ะ พระพิฆเนศก็ได้ค่ะ
จ้านะครับเดี๋ยวอย่าลืมทิ้งเบอร์หลังไมค์นะครับตอนนี้ได้พูดคุยกับอาจารย์ยศวัฒน์ต้นตำรับ9ฐานยกกำลัง2แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ พูดคุยได้ครับถามพูดคุยอาจารย์ครับผมไม่เกี่ยวละ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ หนูจะขอดูเรื่องลูกชายอะค่ะ
จริงๆแล้ว เราต้องไปดูที่ร้านที่ผมอยู่ดีกว่าแล้วก็เราต้องตั้งเลขให้ละเอียดเลยวันเดือนปีเราพูดกันทางโทรศัพท์หรือทางทีวีเนี่ยคงไม่ได้รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผิดพลาดไป
งั้น
เพราะอาจารย์เขาคำนวณเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะงั้น
เราต้องคำนวณก่อน
ค่ะงั้นดูหนูดูโชคลาภแล้วกันค่ะเพราะตอนนี้
โชคลาภตอนนี้หนังกลางแปลงขายดีไหมครับ
ก็พอได้ค่ะพอดีเข้าพรรษาจะ อืดๆหน่อย
อ๋อเตรียมหลังออกพรรษาได้เลยนะครับผมทำนายไว้ นะครับกำลังโชคดี
ครับใช่ใช่
เพราะว่าก็ต้องเป็นไปตามเทศกาล
โชคลาภช่วงนี้คุณมีฝันอะไรแปลกๆไหมฮะ
ฝันแปลกๆมีค่ะ
ยกตัวอย่างมานิดหน่อย
เหมือนฝันเพื่อเกี่ยวกับ คนตายหรืออะไรเหมือนเราไปที่ เก่าที่มันยังไงแล้วหนูก็บอกไม่
ที่เก่าๆที่มันโบราณโบราณใช่ฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้แปลว่าไงครับทำนายฝันนี่นานยังครับเมื่อไหร่
ก็อาทิตย์ที่แล้วได้ค่ะ
ครับ
ขอโทษนะญาติของคุณมีใครที่เสียชีวิตไปหลายคนอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหมฮะ
พ่อแม่อยู่ค่ะเสียน้องชายแต่แล้วก็แม่สามี
อ๋อนั่นแหละ
นานหรือยังครับน้องชาย
น้องชาย ตาย40-50 ปีได้แล้วค่ะ
โอ้เป็น10 ปีละตายตั้ง10 ปีละ
คุณก็ ทำบุญสวดน้ำให้เขาบ้างแล้วก็ขอให้เขามาฝัน ก่อนนอนคุณทำอย่างนี้นะคุณเตรียมปากกามา คุณเตรียม
ตั้นเตรียมประกัน
กระดาษปากกามา
ค่ะ
ผมจะให้คาถาให้คุณรวย
อ่ะแป้นเร็วๆสุดท้ายรวย
ครับอันนี้ได้ผลหลายคนแล้วนะได้ผลจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ชมคนอื่นก็ได้นะครับ
เตรียมยังฮะเตรียมยัง เตรียมพร้อมยัง
เตรียมแล้วค่ะอ่ะแป้น
สัตตโล
สัตตโล
สัจจัง
ปัจจังใช่ไหมคะ
สัตตโลสัจจัง
ไม่สั่งปัตตรู้ปัตตโลปัจจัง
สัตตโลสัจจังสัจจังสัจจะ
ปัจ
สัตตโลสัจจังนะครับสัตตโลจะสัจจัง
เสร็จยังครับ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เคหังสัตโต
เคหานสัตโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ภุมมะพมมัง
ภูมะภูมัง
ลาภะลาพัง
ลาภะลาพัง
พุทธังประสิทธิเม
พุทธัง
ประสิทธิเม
ปฏิทิเม
จ้ะก่อนนอนให้คุณท่องอันนี้ แล้วก็ไหว้ผีบ้านผีเรือนไอ้คาถาบทนี้เป็นการไหว้ผีบ้านผีเรือนภูมิพระภูมิพระพรหมได้บอกหมดเลยแล้วก็ขอให้โชคดีขอให้ฝันดีแล้วก็บอกว่าหนูก็อยากจะมีโชคถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เลขอะไรที่ฝันอะไรที่ซื้อแล้วไม่ถูกก็อย่าให้ฝันเลย
ค่ะ
ถ้าจะฝันให้ฝันตรงๆให้ถูก ให้บอกให้อย่างนั้น
ค่ะ
ฝันให้เป็นโชคเป็นลาภ
ค่ะ
ฝันเป็นโชคเป็นลาภ
ค่ะ
แล้วคุณก็หมั่นสวดมนต์ ผมให้ไปหลายคนแล้วก็ถูกกันหลายคนแล้วนะ
ค่ะ
นี่เรื่องจริง
ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
จ้าจ้าเจริญเจริญเจริญ
ครับผมอย่าลืมนะครับอย่าลืมทิ้งเบอร์ไว้หลังไมค์นะครับอาจารย์ครับปัจจุบันนี้ครับรายการเกี่ยวกับหมอดูเยอะแล้วก็ไปที่ไหนอาชีพหมอดูนี่เป็นที่นะครับต้องการมากและก็มีคนประกอบทางนี้มากอาจารย์ก็ขอให้ข้อคิดและอวยพรท่านผู้ชมในเวลาที่เหลืออยู่นิดนึงนะครับตรงนี้มีความเห็นยังไงให้อวยพรท่านผู้ชมนิดนึง
ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ อย่าไปเชื่อจนงมงายนะเรื่องศาสตร์ต่างๆอย่างงมงายจงเชื่อด้วยเหตุด้วยผล จงเชื่อด้วยเหตุด้วยผลอย่างงมงายเช่นเขาบอกว่าแล้วจำไว้เลยหลักใหญ่ๆไม่ว่าคุณจะไปหาหมอที่ไหนจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาบอกเอามาหนูมีตังค์ไหมหนูก็มีพอสมควรเอามา 50,000 หรือ 20,000 คุณอย่าแวะไปเลย ตรงไหนที่เรียกเงินเรียกทองรับรองว่าเสื่อม ไม่แม่นไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะสมัยก่อนคนโบราณก็ แค่บาทภูหรือเงิน6 สลึง3 บาทเท่านั้นเอง หรือว่า9 บาทไม่มีใครเรียกเป็นพันเป็นหมื่นถ้าใครที่เรียกเงินสูงๆคุณอย่าไป ปฏิเสธเลยไปที่ว่าแล้วแต่ศรัทธาอย่างนี้ได้
ขอถามนิดนึง
ครับ
ผมเกิดคำถามในใจละ
ครับ
แล้วอาจารย์แก้ดวงสะเดาะเคราะห์ได้ไหมอย่างตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่หมอดูที่เราไปต้องสะเดาะเคราะห์อย่างนี้นะเอาเงินมา นั่นแหละคือจุดขาย
หมอคนนี้ไม่เคย
ถ้าเขามีเคราะห์ท่านจะช่วยเขายังไง
นี่ พูดตรงๆมีเคราะห์เราจะดูจากตัวเลขกำลังสอง ว่าเคราะห์เขาเกิดจากอะไร
แก้ที่เหตุเหมือนพระพุทธเจ้าเลยเนาะ
เรารู้อย่างสมมุติว่า ปุตตะหมายถึงบุตรไปตกอุบาท
ครับ
แล้วก็เลขกำลังสองจะโยงนะเราบอกได้เลยนี่ขอโทษนะ หนูเคยทำแท้งใช่ไหมจ๊ะใช่ค่ะก็บอกร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้หรอกหนูไปทำบุญแล้วก็ตรวจน้ำทำทุกอย่างทำให้ดีสุดเพื่อแล้วก็บอกว่าแม่ขอโทษที่แม่ทำเนี่ยแม่ไม่ได้ตั้งใจต้องปากหวานหน่อยบอกเขาอย่างนี้แม่ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าแม่มีความจำเป็นชาติหน้าเข้ามาเป็นแม่ลูกกันใหม่นะยกโทษให้แม่นะแม่จะทำบุญมันทำบุญแล้วคุณก็ทำงี้บ่อยๆแต่คุณไม่ต้องไปหาใครว่ามาแก้ดวง 5,000 3,000 ไม่ต้อง อย่าไปเลย
อาจารย์ก็ไม่รับแก้ตรงนี้ด้วย
ไม่รับครับ
นะครับ ก็ขอบคุณนะ
เรามีแต่แนะให้ก็ไปในทางสว่างแนะไปทางศาสนาพุทธ
ครับ
ให้ทำบุญ
สุดยอดนะครับนี่คือจรรยาบรรณของหมอดูแท้ๆนะครับใช่ไหมครับ นะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ยศวัฒน์มากนะครับ
จ้าสวัสดี
ครับผมท่านผู้ชม อยากจะปรึกษาพูดคุยกับอาจารย์ยศวัฒน์นะครับต้นตำรับ9ฐานยกกำลัง2นี่ติดต่อได้นะครับ 086-612-7994 นะครับ 086-612-7994 อยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้น 6 ไม่มีวันหยุดนะครับและ ท่านผู้ชมสามารถดูเทปย้อนหลังรายการผ่าโลกปาฏิหาริย์ได้ที่เว็บไซต์ผมนะครับ www.patiharn.com นะครับ PATIHARN นะครับขอขอบคุณเทพพยากรณ์อาจารย์นีสุริยะเทพด้วยนะครับนะเลขหวยทำนายแม่นนะครับก็ต้องให้ดูที่ 1900222069 1900222069 วันนี้หมด แต่อีกทุกเดี๋ยวเราอย่าลืมนะทุกเดือนนะครับพลังเทวะนะครับมีกระซิบมาครับนิตยสารพลังเทวะทุกเดือนตามแผงหนังสือนะวันนี้หมดเวลาแล้วขอขอบคุณครับทุกท่านนะครับพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ